สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้ไม่ได้ชวนทำเกษตรครับ ไม่ได้ชวนปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับ แต่ก็มีเรื่องง่ายๆ เอามาแนะนำกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับในครัวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าแม่บ้านน่าจะเจอกันบ่อยนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆในการใช้ของในครัวบ้านเรานะครับ เดี๋ยวไปดูนะวันนี้มีเทคนิคอะไรดีๆมาแนะนำกันครับผม นี่นะครับ เคล็ดลับที่ว่านะครับ พอดีเข้าไปในครัวแล้วก็เจอพอดีเลยนะครับ ปกตินะครับ ผมว่าหลายๆท่านอาจจะทราบไปแล้ว แต่ว่าอีกอีกหลายท่านเลยผมว่าน่าจะยังไม่ทราบนะครับผมปกติน้ำมันที่เราซื้อมาใช่ไหมครับนี่นะครับน้ำมันที่ซื้อมามันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ซีลปิดปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเราแกะใช้งานแล้ว อันนี้คือขวดที่แกะแล้วนะครับ อันนี้คือคือขวดที่ยังไม่ได้แกะแกะพอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย เนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ จะมีตัว ฝาปิดเอาไว้ แล้วก็ไว้ให้เราสำสำหรับดึงนะครับไอตัวฝาจุกเนี้ยและปกติโดยมากแล้วอ่ะแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่จะใช้จับปั๊บดึงเลยนะครับ ดึงเกี่ยวขึ้นมาอย่างเงี้ยโทษนะอันนี้คือแล้วนะครับ เกี่ยวขึ้นมาจับอย่างนี้เกี่ยวขึ้นมาใส่แบบนี้นะครับ ใส่ไปอย่างเงี้ย นี่ใส่ไปแล้วก็ดึงขึ้นนี้เลยนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งก็ดึงขึ้นมันก็เปิดได้แต่อาจจะยากนิดนึงนะครับ มันต้องจับขวดข้างล่างด้วยจับข้างบนด้วย แล้วก็หลาย ๆ ครั้งไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงข้อต่อตรงเนี้ยนะครับ บางคนดึงแรงๆรีบอะครับ รีบดึงแล้วขาดพอขาดอย่างนี้งานเข้าครับ ต้องหามีดมาแงะนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะฝาขวดพวกนี้นะครับ ฝาจุกน้ำมันเห็นไหมครับ นี่นี่ นิดนึง มันจะมีลูกศรชี้อยู่เห็นไหมครับเป็นรูปลูกลูกศรชี้เข้ามา มันตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับปกติอย่างนี้ แล้วมันก็จะชี้เข้าหาตัวเราใช่ไหมพอเราเปิดเปิดฝาเสร็จเนี่ยไอ้ลูกศรตัวเนี้ยมันจะชี้เข้าหาตัว คือเป็นการบอกว่าให้เกี่ยวแล้วดึงเข้าหาตัวนะครับ จะดึงมาตรงๆ หรือเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ดึงขึ้นตรงๆแต่ดึงดึงดึงขึ้นตรงๆอ่ะโอกาสที่ไอ้ขั้วตรงเนี้ยมันจะขาดอ่ะมีสูงมากนะครับเขาแนะนำว่าเนี่ยเห็นนะครับ มีลูกศรเขาให้เกี่ยว แล้วดึงเข้าหาตัวอย่างเงี้ยมันจะเปิดง่ายมันจะเปิดจากฝั่งนี้ออกมาเลย เปิดออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้วเอาไปไหนโยนทิ้ง ใช่ไหมครับ โดยมากแล้วอ่ะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าโยนทิ้งของผมสมัยก่อนโยนทิ้งเหมือนกัน นะครับไอ้ฝาตัวนี้โยนทิ้งมาจริงๆแล้ว ที่เขาออกแบบฝาตัวนี้มาเพื่อช่วยในการเทน้ำมัน นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราเททั้งนี้นะครับ เททั้งนี้ เปิดฝาเสร็จเราเทเลยเนี่ย มันจะออก เนี่ย ออกทีละเยอะๆ อันนี้คือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่ามันก็จะมีความหนืดน้อยกว่าน้ำมันนะครับ เทมันก็จะไหลออกมาเยอะๆเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันมันก็จะไหลเยอะเหมือนกัน แต่มันจะช้านิดนึงนะครับ ไอ้ฝาตัวเนี้ยที่เขาออกแบบมาเนี่ย เพื่อให้เราพอพอเราเปิดเสร็จแล้วให้เรากลับด้านอย่างนี้นะครับ กลับเสร็จแล้วให้เราคว่ำลงไป คว่ำโดยเอาไว้ตัววงนี้นะครับ วงตัวนี้วงตัวนี้ ตรงเนี้ย ให้มันไปอยู่ด้านใน ด้านในขอบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีขอบ มีขอบอยู่ด้านในเนี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่ไปดูนะครับ ดันในตัวเนี้ยให้มันเข้าไปอยู่ด้านในเนี้ยนะครับ ให้มันเลยขอบนี้เข้าไป ใส่เข้าไปเลย นี่เห็นไหมครับ มันจะใส่เข้าไปง่าย มันก็มันก็ติดอย่างนี้เลย เนี่ย นะครับ มันก็ใส่รูปเวลาเทนะครับ สังเกตดูนะ พอเราเท นี่ เห็นไหมครับ มันจะออกมาทีละน้อยๆนะครับ ซึ่งมันจะช่วยไม่ให้เราพลาด นะครับ ถ้าเราเปิดฝามาแล้วเทเลยปุ๊บปึ้ง บางคนเทออกมาเลยกระทะก็มี ต้องการจะทอดไข่นิดเดียวแต่น้ำมันออกมาครึ่งกระทะ นะครับ ต้องคอยตักออกหาที่ใส่ใหม่นะครับ นี่คือปัญหาเลย ซึ่งผู้ผลิตผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดหรือออกแบบมานะครับ แต่ว่า โอเคเลยอ่ะ แจ๋วมากเลยนะครับ ใช้แล้วก็เก็บ จะใช้ก็เปิดออกมาเท ต่อให้เทตกใจยังไงมันก็ออกทีละน้อยๆนะครับ ซึ่งเวลาทอดน้ำมันเราต้องใช้น้ำมันน้อยๆ เทแล้ววนให้รอบกระทะนะครับ เพื่อให้มันเคลือบรอบกระทะอยู่แล้ว เราไม่ได้ต้องการ เราไม่ได้ต้องการน้ำมันเยอะๆ แบบแบบตามร้านอาหาร ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราจะเปิดฝาแล้วก็เทเลยเยอะๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในครัวของบ้านเรานะครับ มันไม่เกี่ยวกับงานเกษตรนะครับ แต่ว่าเรื่องง่ายๆก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะนำมาเสนอในการต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ